โอเค ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ กับผม The Nots เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Toilet Legacy Defense นะครับผม นี่เลยคือแบบว่าหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นมาหลายเดือนนะครับ รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนไปโคตรเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่ล็อบบี้ใหม่นะ แล้วก็ด่านใหม่นะครับผม แล้วก็มีอะไรใหม่เพียบเลย ตั้งแต่ตัวละครใหม่ด้วยนะครับผม อย่างตัวอีเวนต์ของคริสต์มาสนะ อ่าจำนวนประมาณ เจ็ด ตัวนะครับผม แล้วก็นี่ด้วยบอสตัวใหม่นะครับผม มีทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะเป็น part ที่หนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวไปดูท้ายๆกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ นี่เลยคือแบบว่ามีทั้งหมด สาม part นะครับ ด่านใหม่นะ ซึ่งในอัปเดตครั้งนี้นะครับจะเป็น part ที่หนึ่งนะ ซึ่งจะมีอีกประมาณ สอง part นะครับ ซึ่งจะมาในช่วงอาทิตย์ที่ สอง ถึงอาทิตย์ที่ สาม นะครับผม โอ้โห แล้วก็มีอะไรนี่ โอ้ แล้วก็มีวงล้อนะครับผม ซึ่งใช้ประมาณนี่เลยนะครับ ยี่สิบห้า gem นะในการสุ่มนะครับ ซึ่งมีโอกาสได้ Mech Cameraman นะครับ สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับผมระบบ clan ใหม่นะ ซึ่งใช้ทั้งหมด ห้าหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็หรือ ห้าพัน gem นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ ในการซื้อ clan นะ นี่เลยนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะ น่าจะเป็น Winter Pass นะครับ หรือ Battle Pass นะ หรือ Event Pass นะครับ ซึ่งจะมีตัวละครประมาณ สาม ตัว สี่ ตัวนะ อ่า ตัวนี้เลย ซึ่งตัว tier สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Titan Snowman แล้วก็เจ้าตัว Elite Clockman นะครับผม ซึ่ง Elite Clockman นะครับ จะเป็นตัว Premium Pass นะ ก็มีประมาณนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมสุ่มกันเลยดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มี หนึ่งพัน ลูกอมนะครับผม เดี๋ยวสุ่มกันเลย สาม ตัวนะครับ จะได้เกลือหรือเปล่า อ่า สุ่มไปเลย เกลือหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นดีกว่านะ กับด่าน Toilet Legacy นะครับผมของอีเวนต์คริสต์มาสนะ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะ ก่อนที่เราจะไปกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปของช่อง The Nots นะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ กับด่านใหม่เลยนะครับผม เดี๋ยวตัดไปเลย นี่นี่นี่ในตอนนี้นะครับร้าน Kawip shop นะครับก็มีบริการเติม Robux แล้วนะครับผมผ่าน ไอ ดี Pass แล้วนะ บอกเลยว่าเติมในราคาที่ถูกกว่าเติมของตัวเองนะครับ เห็นแล้วผมอยากจะเติมจริง ๆ เลยนะ แล้วก็มีบริการอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่น gift เก็บพานะครับ รับฟาร์มและขาย unit นะครับผมใน map ดังๆนะ อย่างเช่น map Skibidi Tower Defense ที่ผมทำนะครับ ถ้าสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม หรือทักเพจที่กวิบนะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อนะ อ่า ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในด่านคริสต์มาสแล้วนะ เดี๋ยวผมจะวางเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะครับคิริโตะอัปเกรดนะครับผม แล้วก็มีทางเดินทางเดียวนะ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมจุดเกิดนะ อ่า เป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ตัว Toilet นะครับ ก็เป็นตัวน้ำแข็ง บอกเลยว่าเคลียร์ได้สบายมาก เพราะว่าคิริโตะคือแบบว่ามันตี เอ แอล อี นะครับ ตัวนี้เลยเดี๋ยวผมอัปเกรดไปเลยดีกว่า อ่า wave ที่สองนะครับ โอเค ก็ยังสบายนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าง่ายกว่าด่านนาฬิกาอีก คือด่านนาฬิกาคือแบบว่ายากชิบหายเลยแต่ว่าด่านนี้นะครับโคตรง่ายอาจจะแบบว่าต้องใช้ตัวต้นเกมที่แบบว่าโคตรดีเลยนะครับเพราะว่ามันแบบว่าหนามากก็ยังมีตัวหลุดด้วยนะครับผมคือมันต้องใช้วัค ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับผมในการเคลียร์อ่ะเดี๋ยวนี่เลยวางดักไว้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวอัพคิริโตะกันเลย ให้แบบว่าทำ damage ได้แรงขึ้นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับด่านนี้นะด่านนี้นะครับจะมีทั้งหมด สี่สิบ wave นะไม่มีทั้งหมด สามสิบ wave นะครับผมแล้วก็ระยะเวลาในการเล่นนะครับก็ประมาณ แปด นาทีนะกรณีแบบว่าคูณสามนะครับผมถ้าเกิดคูณสองก็ประมาณ สิบ นาทีกว่าถ้าเกิดคูณหนึ่งนะครับก็ใช้เวลาประมาณนี่เลยนะครับผม สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะอ่าเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าด่านนี้นะครับไม่ค่อยยากนี่เลยคิริโตะยังเคลียร์ไหวนะครับผม คือเป็นตัวที่แบบว่าต้นเกมไหวมากแล้วก็เป็นตัวจาก event pass นะครับของฮาโลวีนคือในตอนนี้นะครับก็ไม่สามารถหาได้แล้วนะคือหาได้แค่ Marketplace อย่างเดียวนะครับหรือไม่ก็ซื้ออย่างเดียวนะโอเคปาไป wave ที่สิบแล้วนะครับตอนนี้ก็ล่อไปสองนาทีแล้วนะ เดี๋ยวผมอัพตัวฟาร์มเงินกันเลยดีกว่านะว่ามีตัวอะไรโหดๆบ้างนะครับผมตัวอะไรอะน้ำแข็ง มีหนามด้วยเนี่ยโอ้โหแล้วก็ตัวใหญ่มานะครับผมเลือด หนึ่งพัน อ่ะอัพไปเลยคิริโตะให้ตันเลยนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าเคลียร์สบายมากชิวๆเลยนะครับผมแต่ว่า toilet แบบว่าเดินค่อนข้างช้าหน่อยนะไม่ได้เร็วมากนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีตัวหนาๆนะ มีสุดก็แค่ หนึ่งพัน นะครับผมน่าจะมาในช่วงท้ายๆนะพวกช่วงท้ายๆนะครับจะมีเลือดประมาณ หมื่น เลยนะคือจะให้ไหวนะครับก็ต้องมีเจ้าตัวลอสตาร์นะครับผมหรืออัปเกรดไททันสปิเกอร์แมนนะครับร่าง godly นะโอเคหลังจากนั้นก็วางลอสตาร์เลยดีกว่านะครับผมราคา สี่พันห้าร้อย ตัวนี้ก็ เอ โอ อี นะครับแล้วก็มีการโจมตีเพิ่มเติมมานะอ่า บอกเลยว่าโคตรดีแล้วก็วง เอ โอ อี นะครับผมค่อนข้างจะแบบว่าโคตรเยอะเลยดีกีตาร์ใส่เลยนะครับผมแล้วก็ฟันไปคือแบบว่ามีวงโจมตีสองแบบนะครับผมระยะไกลก็แบบว่าดีกีตาร์นะครับระยะใกล้ก็ฟันนะอ่า คือแบบว่าเคลียร์สบายมากโอเคเดี๋ยวผมวางนี่ก่อนเลยดีกว่า commander นะครับ boost damage แล้วก็ระยะนะครับผมอ่า วางเป็นเลยเคลียร์สบายแน่นอนคือตอนนี้นะครับก็สี่นาทีแล้วนะก็ wave ที่สิบเก้าแล้วนะครับผมคือแบบว่าง่ายมากแต่ไม่รู้ว่าผู้เล่นใหม่อาจจะแบบว่าโคตรยากไปหน่อยเพราะว่ามันไม่มีตัวที่แบบว่าเคลียร์หมูได้ดีนะครับผมอย่างไอตัวล็อกสตาร์นะโอเคอัพไปเลยขั้นสุดท้ายนะครับผมบอกเลยว่าหายทั้งแถวแล้วก็ตีโคตรไก่ชิวๆเลยนะครับผมแค่มีล็อกสตาร์ก็แบบว่าแบกไหวและดีกีตาร์โซโล่ไปเลย คือตึงๆมากคือด่านนี้นะครับมันจะ drop ไอ้พวกกล่องด้วยนะคือถ้าเกิดผ่านด่านนี้นะครับผมแล้วก็ drop ลูกอมนะครับจำนวน หนึ่งพัน นะแล้วก็ drop เหรียญนะครับผมแล้วก็ เอ็กซ์ พี ด้วยนะคือบอกเลยว่าด่านนี้นะครับอาจจะช้ากว่าด่านอีเวนต์ทั่วไปนะครับผมคือด่านอีเวนต์ทั่วไปนะครับจะใช้เวลาประมาณสี่นาทีห้านาทีนะครับผมแต่ด่านนี้นะใช้เวลาประมาณแปดนาทีเลยนะครับผมกรณีแบบว่ามีคูณสามนะโอเคก็เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ตอนนี้เลยดีกว่านะครับผมตอนบอสมานะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมโอเค wave สุดท้ายแล้วนะครับผม wave ที่สี่สิบนะครับบอสจะมาแล้วนะแต่ว่าน่าจะเป็นบอสอะไรไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวดูก่อนเลยดีกว่านะอ่า ตอนนี้นะครับก็ ล็อกสตาร์นะครับผมก็เคลียร์แล้ว แล้วก็อ่านี่เลยนะครับผมบอส Toilet Santa นะครับผมเลือดประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าโคตรเยอะ แต่ว่าจะใช้เวลาโคตรเยอะมากอ่ะโอ้โหเหมือนว่าจะหลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนี่เลยดีกว่า วาง dragon ดักไว้ตรงนี้ คือตัวเดียวอาจจะไม่ไหวนะ เพราะว่าบอสนะครับผมอ่ะ dragon จัดการไปเลยเคลียร์ไปเลยนะครับ โอเค นี่เลยนะครับผมรางวัลที่ได้นะครับจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ กรณีแบบว่าคูณสองนะครับ แล้วก็กล่องซานต้านะครับจำนวนหนึ่งนะครับ candy นะครับเก้าร้อยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมมา test กับ unit กันเลยดีกว่านะจำนวนประมาณหลายตัวนะครับผมประมาณ แปดเก้า ตัวนะ เดี๋ยวตัดไปเลยดีกว่านะครับผมโอเค ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิว unit ที่เป็นไฮไลท์หลักของวันนี้นะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวซานต้านะอ่าเดี๋ยววางเจ้าตัวซานต้าสปิเกอร์แมนก่อนเลยนะครับผมเจ้าตัวไททันสปิเกอร์แมนนะที่เป็นร่างซานต้านะครับอ่านี่เลยนะครับโอ้โห เอ โอ อี ด้วยนะตัวนี้แต่ว่าตีค่อนข้างช้านะครับเดี๋ยวอัพให้ตันเลยดีกว่า แล้วก็มี skill ด้วยนะครับสอง skill อ่า skill ที่หนึ่งนะครับทำอะไรได้บ้าง เหมือนว่าน่าจะเป็น boost damage นะครับผมอ่า ไม่ใช่ boost damage นะครับน่าจะเป็นนี่เลย summon เจ้าตัว snowman นะครับจำนวนประมาณนี่เลยสิบตัวนะครับผมเดินไปทางเดินนะจำนวนเลือดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ skill อีก skill หนึ่งนะครับผมอ่า โอเคทำอะไรได้บ้าง อ่านี่เลยนะครับผม skill ของ อันที่สองนะโอ้โหคือการแบบว่าเสกฝนหิมะนะครับผมเหมือนแบบว่าเสกหิมะออกมานะครับทำ damage แบบว่าโคตรเยอะเลยอ่าเดี๋ยวผมอัพให้ตันเลยดีกว่านะครับว่า damage สูงสุดเท่าไหร่นะโอเคขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เจ้าตัวเซต้าไททันซิกเกอร์แมนนะครับผมก็มี damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ตีเราอยู่ที่หนึ่งวินะ ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบเก้า นะอ่าเดี๋ยวผมกด skill เลยดีกว่านะว่าขั้นสุดท้ายนะครับมันทำอะไรได้บ้างนะ อ่าขั้นสุดท้ายนะครับเขา summon เจ้าตัวอัปเกรด snowman นะครับจำนวนประมาณสิบตัวเลยนะมีเลือดประมาณหกร้อยนะครับอ่าเดินทางเดินเลยนะคือแบบว่าเยอะมากอ่าชนไปเลยนะครับผมโอ้โห นี่เลยคือแบบว่าตึงมากแล้วก็ skill นะครับอันที่สองนะคือการเสกฝนออกมานะครับผมเดี๋ยวผมกดเลยดีกว่า อ้าวติด cooldown อ่ามาแล้วห้าสิบวินะครับผมทำ damage เท่าไหร่ เป็นฝนออกมานะครับผม โอ้สามพันกว่าเลยนะครับทำ damage เป็นหมู่เลยนะครับนี่เลยคือแบบว่าโคตรตึงโอเคตัวต่อไปเลยนะครับผมเจ้าตัวไททัน snowman นะอ่าเดี๋ยวว่ากันเลยนะครับตัวนี้ราคา สองพัน นะถือว่าถูกมากแล้วก็มีรูปแบบการโจมตีสองรูปแบบนะครับคือการแบบว่ายิงปืนนะครับผมแล้วก็สว่านเจาะนะครับผมคือแบบว่าเป็นตัวพาสสายฟรีนะเนี่ยคือแบบว่ามีรูปแบบการโจมตีสองรูปแบบเลยนะอ่าเดี๋ยวผมอัพตัวฟาร์มมันก่อนเลยดีกว่านะครับให้ตันจะได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของมันนะครับผมแล้วก็ skill นะครับทำอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวกดเลยดีกว่า นี่เลยพอเวลากด skill แล้วนะครับผมเขาจะทำการยิงเลเซอร์นะทำ damage อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับผมคือ damage จะแรงขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวละครนะครับผมคือแบบว่าเคลียร์พวกตัวใหญ่ได้สบายมากเลยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวตีเดียวไม่ได้แบบว่าตี เอ โอ อี นะครับผมก็จะมีข้อจำกัดหน่อยนะแต่ว่าก็ดีอยู่นะครับผมอ่า skill ก็ถือว่า ทำ damage อยู่ที่ สี่สิบ นะครับผมต่อ ศูนย์จุดหนึ่ง วินะ เพราะว่าเป็นขั้นที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมอัพไปเลยดีกว่า ขั้นที่ สอง ขั้นที่ สาม นะ อ่าเลเซอร์ก่อนเลยตรงนี้นะครับ อ่า คือแบบว่าเลเซอร์นะครับมันเป็น damage หมู่เลยนะ เดี๋ยวผมกดใหม่อีกทีนะครับ เพราะว่า cooldown ค่อนข้างสั้น โอเค เดี๋ยวรอใหม่เลยนะครับว่าตัวนี้ทำ damage เท่าไหร่นะเลเซอร์นะครับผม อ่าเลเซอร์นะครับกดไปเลย นี่เลยนะครับ damage เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับทำ damage เป็น เอ โอ อี นะครับผมแล้วก็ damage หลักนะครับอยู่ที่ เก้าพัน นะ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับผมแล้วก็ DPS อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับระยะอยู่ที่ สิบสาม นะแล้วก็มีระยะเสริมนะครับผมประมาณ สิบหก นะครับอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็อันที่สองนะครับตัวนี้เลย Santa ที วี Man นะครับผมหรือ Santa Titan ที วี Man นะอ่าว่าไปเลยนะครับผม นี่เลยนะครับผมตัวที่สองนะ Santa Titan ที วี Man นะครับอ่าเดี๋ยวผมอัพไปเลยดีกว่าให้ตันเลยนะครับผมแล้วก็มีระยะเพิ่มมานะครับเมื่ออัพขั้นที่สองนะอ่าแล้วก็ไกลขึ้นโอ้โหถือว่าไกลขึ้นเลยนะระยะของเขาอ่ะโอเคเดี๋ยวผมอัพให้ตันเลยดีกว่า แล้วก็มี skill นะครับนั่นก็คือการปาของขวัญนะเป็นระเบิดนะครับผม damage เท่าไหร่ โอ้เยอะอยู่นะครับผมแบบว่าปาทีเดียวคือแบบว่า toilet หายเลยนะพวก Astro นะครับก็ไม่รอดเดี๋ยวขออธิบาย damage ก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้นะครับ Santa ที วี Man นะครับผม damage อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง วินะ DPS สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบหก นะครับอ่าเดี๋ยวดู skill ก่อนเลยนะครับว่าทำ damage เท่าไหร่นะ เพราะว่าแบบว่า damage โคตรแรง โอ้ หกหมื่นเลยเฮ้ยถือว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ แบบว่าดีมากแรงมากแล้วก็คือไอตัวนี้นะครับเป็นตัวตีเดี่ยวแล้วก็ damage ค่อนข้างจะสูงมากแล้วก็มีรูปแบบการโจมตีอยู่ สอง รูปแบบนะครับผมทางระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนะครับอ่าเดี๋ยวผมว่าตัวสุดท้ายเลยดีกว่านะ ของอีเวนต์นี้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี่เลย Elite Clockman นะครับผมอ่าวางไปเลยนะครับ นี่เลย Elite Clockman นะครับเดี๋ยวผมอัพไปก่อนเลยว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่เลย Elite Clockman นะครับทำการปาหอกใส่นะ เหมือนหอกหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นแบบว่าหอกนะครับผมปาหอกใส่ทำ damage เป็นทะลุนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Elite Clockman นะโอ้โห แล้วก็ไม่มี skill นะครับขอดู damage ก่อนเลย ตัวนี้นะครับมี damage อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ หนึ่งวินะครับ DPS อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบห้า นะอ่าเดี๋ยวผมวางเลยนะครับว่า Elite Clockman นะครับวางได้กี่ตัว โอเค สองตัวนะครับผมปาฮารุใส่ได้อ่าเดี๋ยวผมขาย snowman ก่อนเลย อยากเห็น Elite Clockman ปาหอกใส่นะครับโอเค ตัวนี้นะครับวางได้แค่ สองตัว แต่ว่าทำ damage เป็นทะลุนะครับ จึงแบบว่าโคตรแรงเลย แล้วคือ damage ทะลุนะครับผมคือแบบว่าไกลมาก โอ้โห คือตามนี่เลย projectile เลยนะครับ เดี๋ยวผมวางเซนต้าเลยดีกว่า เพราะว่าน่าจะมีหลุดแล้วนะครับผม คือตัวนี้นะครับจะได้เปรียบทางเส้นตรงเลยนะ คือแบบว่า มันได้เปรียบมากเลยนะครับผมแต่ว่าเกิดเป็นทางเส้นโค้งนะครับก็เสียเปรียบมากโอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์ของคริสต์มาสนะคือผมเอาแต่ตัวที่เป็นไฮไลท์อย่างเดียวนะครับผมอย่างพวก Titan Snowman ตัวนี้นะครับผม Elite Clockman แล้วก็ไอพวก Santa ที วี Man นะครับแล้วก็ตัว Santa Titan Speakerman ด้วยนะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์ของคริสต์มาสใน ที แอล ดี นะครับเดี๋ยวผมตัดสรุปเลยดีกว่านะอ่าเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับผมไปกันเลยโอเคสรุปเลยดีกว่านะครับสำหรับอีเวนต์ของคริสต์มาสนะใน ที แอล ดี นะครับก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับผมคือแบบว่าล็อบบี้ใหม่นะก็สวยงามมากเลยแล้วก็ด่านใหม่นะครับก็ไม่ค่อยยากนะครับผมคือมีเจ้าตัวคิริโตะนะครับกับเจ้าตัวอัปเกรด Mega Speaker Guy นะครับในการลงก็แบบว่าผ่านได้แล้วนะ แล้วก็ในส่วนของตัวละครนะครับตัวนี้นะก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะคือเป็นพวก Titan Speakerman นะครับร่างคริสต์มาสแล้วก็เจ้าตัว Santa ที วี Man นะครับผมอ่าตัวนี้เลยคือแบบว่าดีมาก skill ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ skill มีอยู่ด้วยกันสอง skill นะครับแล้วก็ในส่วนของ Event Pass นะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะคือมี Titan Snowman แล้วก็เจ้าตัว Elite Clockman นะครับผมแต่ว่า Elite Clockman นะค่อนข้างจะกักไปหน่อยนะครับผมในส่วนของ damage นะแล้วก็ ดี พี เอส นะครับผมโอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์ของคริสต์มาสใน ที แอล ดี นะครับอ่าเดี๋ยวขอลาจากไปก่อนนะครับผมโอเคถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง The NOTS นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะไปแล้วครับสวัสดีครับ